แดเลกับมิเกียวสองกรณีที่อาจคล้ายกัน ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับสองกรณีของจอห์นโอบีมิเกลกับแดเล จากกรณีที่ลำพูนวอริเออร์เปิดตัวแดเลกองหน้าชาวบราซิลเพื่อร่วมทัพในฤดูกาลหน้าแต่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เซ็น offer ย้ายมาร่วมกับ พี ที ประจวบแล้วทำให้อาจเกิดปัญหาตามมาซึ่งอาจคล้ายกับกรณีของจอห์นโอบีมิเกลในปี สองพันห้า จอห์นโอบีมิเกลเด็กหนุ่มดาวรุ่งชาวไนจีเรียเยาวชนจากสโมสรลินออสโลทีมในลีกนอร์เวย์ในเวลานั้นที่เนื้อหอมมากๆทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างลุมกันจีบซึ่งทางเชลซีถึงกับให้เงินสนับสนุนกินเปล่ากับเจ้าตัวไว้ใช้จ่ายและดูแลครอบครัวเพื่อหวังซื้อใจว่าเมื่อนักเตะอายุครบ สิบแปด ปีจะได้เซ็นสัญญาอาชีพกับทีมแต่เมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนปี สองพันห้า เจ้าตัวอายุ สิบแปด ปีครบบริบูรณ์ดันถูกสโมสรลินออสโลจับเซ็นสัญญานักเตะอาชีพเท่ากับว่าหากทีมไหนอยากได้ตัวไปต้องทำการซื้อขายตามปกติทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินเกมเร็วตัดสินใจจ่าย สี่ ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของมิเกลและมอบค่าเหนื่อยให้สัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น ปอนด์โดยได้แถลงข่าวเปิดตัวและสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะปล่อยให้มิเกลเล่นกับสโมสรลินออสโลจนจบฤดูกาลแล้วค่อยย้ายมาแมนยูภายหลังแต่เมื่อเชลซีรู้ข่าวว่าพลาดคว้าตัวจอห์นโอบีมิเกลจึงไล่สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าตัวถึงได้เซ็นสัญญาอาชีพกับสโมสรลินออสโลซึ่งเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีได้กล่าวว่าไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับดังกล่าวเลยจนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้า มิเกลได้ออกแถลงข่าวว่าการเซ็นสัญญาไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของเจ้าตัวซึ่งเจ้าตัวอยากจะย้ายมาร่วมกับเชลซีมากกว่าและในระหว่างที่ทุกอย่างยังไม่ลงตัวมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีและจอห์นโอบีมิเกลวัย สิบแปด ปีทำผลงานกับทีมชาติไนจีเรียได้อย่างโดดเด่นและพาทีมคว้ารองแชมป์ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศพ่ายให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีลิโอเนลเมสซี่ไปหนึ่งประตูต่อสองทำให้จอห์นโอบีมิเกลเนื้อหอมขึ้นกว่าเดิมและในระหว่างนี้เรื่องยังคาราคาซังจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันหก เชลซีตัดสินใจจบเรื่องนี้โดยจ่ายเงินให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวน สิบหก ล้านปอนด์โดย สี่ ล้านปอนด์ก้อนแรกเป็นค่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจ่ายให้กับลินออสโลจึงทำให้เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนปี สองพันหก เมื่อตลาดเปิดจอห์นโอบีมิเกลจึงได้ย้ายมาร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและสวมหมายเลข สิบสอง ส่วนกรณีของแดเลกองหน้าชาวบราซิลที่หมดสัญญากับทางราชบุรี เอฟ ซี ทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวและเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมสโมสรลำพูนวอริเออร์ได้เปิดตัวกองหน้ารายนี้ซึ่งดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้ดีเพราะเจ้าตัวจะได้ร่วมงานกับอเล็กซานเดร์กามากุนซือร่วมชาติอีกทั้งยังเคยร่วมงานกันมาแล้วในสีเสื้อของเมืองทองยูไนเต็ดแต่หลังจากนั้นกลับปรากฏว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เซ็น offer ย้ายมาร่วมกับ พี ที ประจวบแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ทำให้ลำพูนได้สอบถามไปยังเอเย่นของเจ้าตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคำตอบที่ได้คือแดเลได้เซ็น offer กับทาง พี ที ประจวบจริง ซึ่งจะได้รับสัญญาจ้างฉบับจริง หลังเซ็นภายใน สอง วัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าตัวกลับไม่ได้รับสัญญาดังกล่าว ทางเอเย่นจึงถือว่า offer นี้เป็นโมฆะซึ่งหลังจากนี้สถานการณ์จะจบลงแบบใดต้องติดตามในตอนต่อไป ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ